สวัสดีครับ วันนี้เจอมือถือ Samsung รุ่น ซี เก้า Pro นะครับ รุ่นนี้ออกมานานละ หลายปีแล้วนะครับ อ่า ซี เก้า Pro หน้าจอมันเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ จอสวยเลยตัวนี้ แต่ว่ามันใกล้ burn แล้วนะครับ เนี่ย เริ่ม burn แล้ว โอเค เป็นรุ่น ซี เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อาการเสียก็คือแพชาร์จเสียนะครับ แพชาร์จหน้าตาเป็นไง เป็นแบบนี้ ใช้มานานนะครับ มันก็จะเกิดการสึกหรอนะครับ ตามอายุ มีโดนน้ำบ้าง มีหัก มีช็อตบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันช็อตนะครับ น่าจะโดนน้ำมานะ เนี่ย แล้วเวลาเสียบเต้าชาร์จหรือเสียบสายชาร์จปุ๊บ เครื่องมันช็อตไปเลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่ให้แล้วนะครับ สามารถชาร์จได้ ตอนแรกไม่มีแบตเลยนะครับ แบตมันหมดนะ ก็ทำการชาร์จแบตได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ระบบการชาร์จนะครับ เป็นชาร์จด่วนด้วย ผมจะถอดให้ดูนะครับ ตัวชาร์จแน่นเลย ผมจะเสียบนะ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ขึ้นรูปสายฟ้า เนี่ย หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะเสียบสายชาร์จสักพักหนึ่งนะครับ ให้เปอร์เซ็นต์ของแบตเนี่ยมันมีเยอะๆ แล้วก็เช็คเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องสมัยก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแกะยาก เพราะว่าหน้าจอนะครับ ต้องแกะจากหน้าจอนะ ตัว แต่ว่ารุ่นใหม่ๆ บางรุ่นมันก็เหมือนกันอะต้องแกะจากหน้าจอ บางรุ่นก็แกะจากข้างหลังก็ได้นะครับ บางรุ่นก็จอนี่คือแบบกาวอย่างหนาเลยนะครับ แกะตรงไหนมันก็ยากเหมือนกันหมดนะ นี่ผมให้ดูข้างในนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอเช็คเครื่องแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ถึงจะแกะพลาสติกอะไรประกอบนะครับ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ สังเกตว่าตรงนี้นะครับนี่ตัวชาร์จนี่จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มย้อนกลับพวกนี้ไมโครโฟนนะ ก็เปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เช็คเครื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สี่เก้า Pro เป็นตัวชาร์จ หรือใครมีปัญหาแบตเตอรี่นะครับ รุ่นเก่าๆเนี่ยแบตเตอรี่มันก็เริ่มที่จะเสื่อมแล้วนะครับ หมดเร็ว เดี๋ยวก็ติดต่อมาได้เลยนะครับอ่ามันจะมีปัญหาที่ตัวชาร์จกับแบตเตอรี่นี่แหละตามอายุนะครับ ขอบคุณมากครับ